สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวกีฬาค่ำ NBT วันนี้อยู่กับนัทและตูนเช่นเคยนะฮะ มาเริ่มกันที่ช้างศึกนักฟุตบอลทีมชาติไทยครับ วันนี้ที่โรงแรมโนโวเทลฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ นักฟุตบอลชายทีมชาติไทยก็เดินทางไปรายงานตัว 11 คนแรก เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเก็บตัวอุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่นวันปีใหม่ 1 มกราคมที่ประเทศญี่ปุ่นสนามกีฬาแห่งชาติโตเกียวนะครับ ก็นำโดยมาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอน และก็นักเตะ 11 คนอย่างที่บอก ที่มาแค่ 11 จาก 23 เพราะว่าที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวจะตามมาสมทบหลังจากเสร็จสิ้นโปรแกรมตกค้างไทยลีกในวันที่ 28 ธันวาคมซะก่อน ซึ่งอิชิอิซังเฮดโค้ชทีมชาติไทยก็บอกว่าเวลาไม่มากแต่ก็จะพยายามเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดสำหรับการเจอญี่ปุ่น อยากให้นักเตะไทยแสดงศักยภาพของตัวเอง แสดงความเป็นนักสู้ไปเลย เล่นแบบไม่ต้องเกรงกลัวนะครับตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงวินาทีสุดท้าย เล่นให้ดุดัน ส่วนตัวพยายามเรียกนักเตะที่มีฟอร์มดีที่สุดในลีก ซึ่งบางคนก็มาได้บางคนก็มาไม่ได้เพราะติดภารกิจนะฮะแต่ก็อยากจะให้ทุกคนที่ได้รับโอกาสมาในครั้งนี้เนี่ยแสดงศักยภาพที่ดีที่สุดออกมาให้ได้ครับ
คือภาพรวมตอนนี้ครับ 11 ตัวแรกที่มาเนี่ยก็เรียกว่าไม่ได้มาแล้วมาหน่อยเฉยนะ
ครับ
คือมาถึงนี่ก็เริ่มซ้อม
ซ้อมเลย
นะครับแต่ว่าชุดใหญ่เนี่ยก็คือหลัง 28 ธันวาเนี่ยก็จะมาเก็บ ซึ่งถ้ามองว่าการเก็บตัวนักเตะทุกคนใน period 2 วันก่อนเดินทางแล้วไปเตะกับญี่ปุ่นที่เป็น
ครับ
number one เนี่ย <laughs> มันก็เป็นเรื่องที่ฟังแล้วต้องใช้คำว่าฉีดเข้าเส้นในเรื่องของแท็กติกกันเลย
เหนื่อยอยู่นะ
นะครับคือการไปเล่นกับญี่ปุ่นเนี่ยผมสังเกตคอมเมนต์ในฝั่งโซเชียลคือชัดเจนอยู่แล้วครับว่าเล่นให้มันไว้ก่อน
ครับ
แต่มันเองเนี่ยส่วนหนึ่งก็ต้องเข้าใจว่าการเจอกับทีมที่นักเตะวิ่งตลอดไม่มีเดินเอาทรงหล่อนะฮะไม่มี
ไม่มี
เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมรับก็ต้องเหนียว
ต้องรัดกุม
คือถ้าให้นึกถึงคือนัดแดงเดือดที่ผ่านมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเน้นในเรื่องของเกมรับ แล้วมีวินัยเป็นอย่างยิ่ง
ต้องรับให้ได้แบบแมนยูวันนั้น
ถูกนะครับแล้วรอจังหวะสวนกลับอย่างใจเย็นอันนี้เดี๋ยวต้องดูแท็กติกของอิจิอิซังอีกทีหนึ่ง
ถูกต้องครับ
นะครับซึ่งสำหรับทีมช้างศึกนะครับทีมชาติไทยเองมีโปรแกรมเยือนทีมชาติญี่ปุ่นโดยเป็นนัดอุ่นเครื่องตัดริบบิ้นปีหน้าเลย1 มกราคมนะครับก็จะเตะที่สนามกีฬาแห่งชาติโตเกียวเวลาเที่ยงตรงตามเวลาในบ้านเรานะครับก็ติดตามชมการถ่ายทอดสดได้นะแต่ว่าเป็นทางโซเชียล YouTube ช้างศึก Official นะครับ
เพิ่มเติมจากที่คุณนัทบอกนะฮะ 11 จาก 23 เนี่ยยังไม่มีตำแหน่งโกนะเพราะว่าศิวรักษ์เทศสูงเนินจากบุรีรัมย์กับปริวัติคำไหมจากทรูแบงคอกยังมีเกมตกค้างอยู่
ครับ ถูก
ส่วนเอกนิษฐ์ปัญญาเดี๋ยวจะตามมารายงานตัวพรุ่งนี้ 28 ธันวาคม แล้วก็อีก 11 คนก็จากทั้งบุรีรัมย์ BG ทรูแบงคอกชลบุรีเตะจนถึง 28 ธันวาคมตกค้างไทยลีกและรายงานตัว 29 ธันวาคม พร้อมกับเดินทางไปญี่ปุ่นเลย
โอ้โหนะครับถือว่าเวลาเตรียมตัวก็น้อยมาก
ครับ
นะครับแต่ว่าการเจอกับญี่ปุ่นในช่วงเวลาแบบนี้เราเองก็ต้องลงรายละเอียดแล้วที่สำคัญก็เป็นเหมือนการต้องใช้คำว่าเริ่มที่จะรู้จักกับวิธีการทำทีมในแบบอิชิอิในนามทีมชาติด้วย
เชื่อว่าไปครั้งนี้ได้ประโยชน์กลับมาเยอะแน่นอนนะฮะ
คือก่อนหน้านี้อยู่กับทางสมุทรปราการมาก่อนนะครับก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลย
ครับ
นะครับหลังจากนั้นก็มาอยู่กับทางบุรีรัมย์เทรเบิลแชมป์
สุดยอด
นะครับก็ถือว่าเป็นโค้ชทีมในส่วนของทีมชาติไทยที่มีดีกรีละ
ฮะ
นะครับ
แล้วก็แฟนบอลของอัฒจันทร์ญี่ปุ่นนี่โซเอาเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วของไทยครับ
ของไทยอาจจะมีสื่อตามไปบ้าง มีพื้นที่อยู่เล็กน้อย
นะครับแฟนบอลตามไปได้
แฟนบอลก็ยังตามไปได้ไปดูบรรยากาศของสนามกีฬาแห่งชาติโตเกียว
นะครับ แต่ถ้าจะไปนี่ต้องไปช่วงนี้เลยเพราะว่าตอนนี้ตั๋วจะยังถูกอยู่แต่ถ้าไปช่วงพีเรียดใกล้ๆมากเดี๋ยวตั๋วจะแพง
จริงๆ ตอนนี้ก็แพงแล้วนะ
ครับผม
ผมแอบเช็คแล้ว
นะฮะ
ว่าจะไปเหมือนกัน
เป็นไง
แพงมาก
ตอนนี้
<laughs> ไม่ไหว เดี๋ยวอยู่ดูทางเนี่ย
นะ
ทาง YouTube ช้างศึก Official ดีกว่า
โอเค
ครับ
นะครับ
เอามา